ออกมาบ่ มาชมตลาดนัด บ้านทุ่งฝนนำกันเด้อจ้า เที่ยวตลาดจ้า Mê Tỏiบ้านสวนพาเที่ยวตลาดเนาะค่ะเนาะ ชมตลาด ย่างตลาดนำกันเด้อจ้าเด้อ ตลาดทุ่งฝนจ้า ของกินหลายพี่น้องจ้า หอยหอย ไข่ไข่
กินไก่เขาไปจะว่ากินเขา
เอาโลด เราสิเอาหยังก็เอาโลด ฮะ
ใส่หมู เราอยากกินใส่หมู
ใส่หมู ไปย่างก่อน ไปเรื่อยๆ ก่อนจ้า ไปมาชมนำกันเด้อจ้าเด้อ ชมตลาดนำกันจ้า ค่ำมาแล้วคนก็หลายเนาะค่ะเนาะ ไก่บ้าน เฮามาค่ำ เฮามาค่ำของเบิดล่ะ <laughs> เออ
5 บาทครับ
มาเกือบไม่ทัน
ปลูกปลาใหญ่ครับ ของท่านครับ
นี่เด้ มัดละ 10 บาทนะ อ้อมหอมมายังบ่อ้อม
เรียกกำหนึ่งเดี๋ยวแถมให้กันเลย
หอมมายังบ่ บ่มีหวะ 10 บาท
อันผักกำละ 10 ครับ อันนี้เป็น 60 บาท
ซื้อหอมไปไว้ก่อน
30 60 บาท
ตลาดคลองถมค่ะ
แป๊บนึงนะครับ จะขายได้ครับ
อ่ะ พ่อค้า เอาให้หน่อย มาค่ำของจะเบิดแล้ว เกือบบ่ทันแล้ว
ครับ
อ่ะ เอามัดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พัดแป๊บนึง
หอม
ขอบคุณครับ ครับผม
ซื้อหอมก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น้องละ แป๊บนึงนะครับน้องละ มันตอนเงินไหนน้องเนี่ย 40 บาทนะ ตอนเงิน
เอาฝากหน่อย เอามัดฝากไว้ ไป เดินต่อเรา อ้อมเดี๋ยวโทรศัพท์มานำบ่อ้อม ติคือบ่ลองโทรหาเด็กน้อยซุมนั้นแหน่มันฮอดไสกันคันเอามานำมาเที่ยวตลาดนัดทุ่งฝนปัดโธ่เธอโอ้โฮโอ้โฮๆๆมัดละ 50 บาท
สตอเขาค่ะ เป็นมัดมัดละ50 บาทค่ะแม่
กินจั่งใด
กินได้แหล้ว กินเป็นไหม
นี่บอก50 บาท
อืม
อันนี้ประมาณ60 บาทค่ะ ถ้า 50บาทก็จะประมาณ
เห็นแต่ยายอ้อยกินเนาะ
สตอนะคะพี่น้อง
มักสะตอพี่น้องจ้ะ
สตอ
เออ
นี่มัดละ50 บาทจ้า เป็นสตอเขาค่ะสตอเขาชัยภูมิค่ะ
เธอ เธอคือบ่ลองเอาไปกินเบิ่งแหน่เธอ
กินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะ
มักสตอ
เออเธอคือบ่ลองกินเบิ่งแหน่
รุ่นพอดีกิน รุ่นนี้กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
ฮะอยู่ไสฮอดไส
สตออยู่เนาะ
อ๋อ
ถามบ่สิกินกันมันคือหมากกระทินบ่
ค่ะ
จอดโลตัสแล้วติ
ลองแค่50 บาท
ได้จ้า
เธอสิเอาไปกินลองเบิ่งยังวะ
เออเอาลองมึงนะลองมึงแบ่งไปกิน
อืม
หมากสตอเอาจัก50 บาทเอาหยิบน้ำส้มซื้อหมากสตอ50
เรียกเอา
บาท
เลือกเลยค่ะ
เรียกเอาแบบใดแม่ค้าจั่งจะแซ่บเออๆ
เลือกเอาแบบถ้าสมมุติว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกับหยังกับป่นกับแจ่วก็รุ่นนี้ ถ้าเอาไปผัดก็ต้องแก่แหน่ค่ะถ้าแก่ก็จะ
เออบ่เอาแก่ดอก
อืม
เอาไปกิน
นี่อันนี้พอดีกินค่ะ
เอาไปกินกับเอาเด้อ
แม่นเอาไปกินกับค่ะ
เออลองเอาไปชิมดู เพราะว่าบ่เคยกินอีหลี
ชิมสตอค่ะพี่น้องชิมสตอบ่เคยกินอีหลีเด้อ
เห็นแต่เพิ่นกินเนาะ
บ่เคยกินว่ะจ้ะแต่ว่าอันมันก็กลิ่นคล้ายๆผักเกษตรเราค่ะ
บ่จ้ะ
แต่ว่าเขาก็จะมันแล้วเขาก็จะ
จะขมบ่ มัน
กลิ่นจะแรงกว่าแม่น
อืม
กลิ่นคือแต่ว่ากลิ่นจะ
ติ
เอางามๆให้นะจ้ะงามๆ
แรง
ตลาดคลองถมยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะที่อำเภอทุ่งฝนนะคะ แม่ต๋อยบ้านสวนพามาเที่ยวตลาดจ้า
งาม
ฝากกด
จักอันค่ะนี่50 บาท
ไลก์กดติดต
50 บาทค่ะ
อันเดียวนี่บ่
าม
แม่น
โอ้โหนึกว่ามันสิ
แม่ต๋อยบ้านสวนด้วยนะคะ กดไลก์ด้วยจ้า
บาทค่ะพี่น้อง
เด้
ขอบคุณนะคะ
ไปเดินเดินๆๆเขาบ่จอดบ่อ้อมติ
ใช้เงิน
105 บาทจ้าได้แล้วค่ะ
บ่รู้จะกินหยังติไปคนหลายจ้าต้มแซ่บเหลือสองถาด <laughs> โอ้มาบ่ทันเหลือแต่หูแต่น่ะอือฮึหมดแล้ว
เอาวันไทย จ้า ที่ว่าคำของเบิดเนาะ
แม่น
ถ้ากินจนว่า
เฮามาบ่ทัน
อันนี้นกนะคะ นกนางฟ้า
กับแกล้ม กับแกล้ม
สวรรค์
แม่มาเด้อค่ะ 10 บาทค่ะ
แจ่มกับแจ่ม เขาไม่จอดเลยเหรอ ยายอ้อม ติ บ่มีแนวซื้อว่าติ จักจะกินอะไรติ อื้อหือ ตลาดย่างยามมื้อแลง เดินชิลๆ หาเลาะนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ตาย นี่เด้ เอามา
9 บาทจ้า
เอาสามจาน
สามจาน 50 บาท สดิ้งอย่างเดียว
สดิ้งอย่างเดียว <laughs> ไปเดิน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ต๋อยบ้านสวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ